บอกว่าไม่อยู่นะ อ่ะ
นี่มาละอีกหนึ่งหนุ่ม
ข้างหลังของเราพร้อมไหมคะ
ขึ้นเวทีมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
นี่
เขาอยู่กรีดกันต่อไง
เก็บเสียงไว้บ้างนะ เดี๋ยวศิลปินร้องเพลงแล้วจะไม่มีเสียงกรี๊ด
โอ้ ใช่ของเรางานถึง4 ทุ่มนะ
โอ้ ไม่ เดี๋ยวพอพรุ่งนี้ลงปุ๊บไปเลย
ไปเลย
ทีมนี้ไปก่อน
โอ้โล่งเลยอ่ะน้องๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วงั้นตอนนี้นะคะขอยกเวทีนะคะให้กับศิลปินจาก One Way Ticket ค่ะเฟรมโปเต้เบนและน้ำแข็งค่ะ
ขอเสียงหน่อยเร็ว วันนี้ถือว่าอากาศดีมากนะครับ ฟ้านี่เปิดมากแดดนี่ส่องหน้าเรามากนะครับ
ดียังไงฮะร้อนมากนะครับโปเต้
ครับ พวกเราจากโปรเจกต์ One Way Ticket ครับ ครับผมโปเต้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมน้ำแข็ง af7 ครับ
สวัสดีครับผมเบน af7 ครับ
ครับผม สวัสดีครับผมเฟรมจาก af8 ครับผม
วันนี้คึกนะคึกคืนและคึกคักนะฮะวันนี้นะครับผมนะฮะ
เราก็เตรียมเพลงมาทั้งหมด 4 เพลงนะครับ ก็ หวังว่าหลายๆคนน่าจะเคยฟังแล้วก็ ร้องตามกันได้
ก็เป็นเพลงของพวกเราเองนะฮะ
ใช่โอ้โหเสียงคล่องมากนะครับ ก็เพลงแรกนะครับ เพลงแรก ชื่อยาวมากเลยครับ เป็นเพลงสำหรับคนโสดนะครับ มีใครโสดไหนขอเสียงหน่อยครับ
ผมครับผม
แหมจริงวะเนี่ย
ใช่
ครับ เพลงนี้มีชื่อว่า On the way กำลังเดินทางมานะความรักครับ
เอาข้างหลังนะข้างหลังข้างหลัง ขอเสียงหน่อย
ใจไว้ให้เธอ จะบอกว่ารักเธอ ก็เพราะได้เจอกับเธอเท่านั้นจะทำทุกๆวัน ให้เธอได้รักกันไม่หยุดหย่อน จะพร้อมดูแลเมื่อเธอคนดีมาอยู่ตรงนี้ ที่เคียงข้างกัน ก็ฉันรู้ ว่าความรักกำลังเดินทางมา เจอ คนที่บนฟ้าฉันรอให้ถึงเวลา คนที่รู้ทันทีเมื่อสบตา ว่าความรักเดินทางมาหาฉันแต่ตอนนี้เธอคงกำลังอยู่ระหว่างทางมาหากั ก็หวังว่าเธอจะรีบมา ใส่คำเป็นร้อยพัน อยู่ในใจของฉัน ไม่รู้ว่าเธอจะอยากฟังไหม ดอกไม้ที่หน้าต่างจะวางไว้ทุกวันเรื่อยไป จะพร้อมและรอให้เธอคนดีที่ไม่นานนี้ จะได้พบกันโน ก็ฉันรู้ว่าความรักกำลังเดินทางมา เจอคนที่บนฟ้าคงรอให้ถึง
ดูมือหน่อยนะดูมือหน่อย
รู้ทันทีเมื่อสบตา ว่าความรักเดินทางมาหาฉันแต่ตอนนี้เธอคงกำลังอยู่ระหว่างทางมาหากัน ก็หวังว่าเธอจะรีบมา Oh no ที่ยังไม่ถึงวัน ที่เราจะพบกัน แต่ฉันก็ยังมั่นใจว่าเธอจะมาอยู่ตรงนี้และได้รักกัน ก็ฉันรู้ ว่าความรักกำลังเดินทางมา ฉันรู้ว่าคนที่บนฟ้าคงรอให้ถึงเวลา ของน้องคนที่รู้ทันทีไม่ได้สบตา ว่าความรักเดินทางมาหาฉันแต่ตอนนี้เธอคงกำลังอยู่ระหว่างทางมาหากัน ก็หวังว่าเธอจะรีบมา คนที่รู้ทันทีเมื่อสบตา ว่าความรักเดินทางมาหาฉันแต่ตอนนี้เธอคงกำลัง อยู่ระหว่างทางมาหา กัน ก็หวังว่าเธอจะรีบมา หวังว่าเธอจะรีบมา ฉันหวังว่าเธอจะ มา ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ เกิด
ครับสวัสดีครับ อ่า ครับผม
โอเคครับผมนะฮะเมื่อกี้สนุกเปล่าเพลงโปเต้ ขอเสียงโปเต้หน่อยครับ
ด้านหลังเข้ามาได้นะฮะขยับเข้ามาได้นะครับมาดูกันใกล้ๆก็ได้นะฮะ
ใช่ครับข้างหลังนะฮะ มาเต็มเต็มหน่อยให้มันเต็มเต็มให้มันเต็มเต็มนะฮะเพลงต่อไปนะครับผมนะฮะใครมีความฝันบ้างยกมือหน่อยเร็วความฝันนะฮะเชื่อว่าหลายคนนะมีความฝันอยากที่จะทำมันนะฮะแต่ยังไม่กล้านะครับผมนะฮะเพราะความกลัวนะครับผมนะก็พวกเรา One Way Ticket ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะครับผมให้ทำความฝันนั้นให้สำเร็จนะฮะแล้ววันนี้นะฮะมางานนี้เลย Give Peace นะฮะผมนะฮะยินดีมากครับ One Way Ticket ที่มานะที่ได้มานะครับผมนะแล้ววันนี้เราก็มีความฝันเหมือนกันฮะคือช่วยกันหยุดโลกร้อนนะครับผมนะฮะใช้ถุงกระดาษแล้วพวกกระดาษแทนพลาสติกนะครับผม นะฮะสวัสดีครับ งั้นไปฟังเพลงนี้เลยดีกว่า Ticket ครับผมพวกเราเป็นกำลังใจนะครับผม
ขอแค่ครั้งเดียว เดียวเดียว ตัวแค่ใบเดียว เดียวเดียว คงได้เจอกับโลกใหม่ ก็ ไป ทิ้งที่หัวใจ ข้ามไป พบเรื่องราวใหม่เดินออกไปหาโลกที่ตามหาโลก เรา เคย
ขอเสียงหน่อยเร็ว
โลกที่ดูบ้าบอเห็นอะไรก็เจอแบบเดิมจะนอนหรือเดินคิดจะทำก็ได้แต่คิดว่ามันไม่ดีไม่ทำไม่เคยจะลองสักที คนที่ทฤษฎีเขาบอก พอจะลองสักทีพอปีนี้ไม่เคยจะเลี้ยวแต่เดียวก็เอาแค่ให้เราได้ลองสักครั้งอะไรที่เคยคิดแต่ยังไม่เคยได้ลองทำ ก็ทำสักทีเข้าใจ ออกไปตรงไปเจอชีวิตที่ ครั้งเดียวขอแค่ครั้งเดียวเดียวเดียวตัวแค่ใบเดียวเดียวเดียวคงได้เจอกับโลกใหม่ ขอไปทิ้งที่หัวใจข้ามไปพบเรื่องราวใหม่เดินออกไปหาโลกตามหา
เราไม่เคย ขอเสียงคนรักโลกหน่อยเร็ว ที่ยังไม่เคยแต่ตรงนี้มันได้รู้ว่าหลอกเท่าไรสนามที่ต้องช้ำเจ็บที่ใจจะดีไม่ดีต้องลองสักที ก็ตามที่หัวใจที่บอก ก็ไม่รู้ฉัน ว่าจะมีสิ่ง ครั้งเดียวขอแค่ครั้งเดียวเดียวเดียวตัวแค่ใบเดียวเดียวเดียวคงไม่เจอกับโลกใหม่ ขอไปทิ้งทั้งหัวใจข้ามไปพบเรื่องราวใหม่เดินออกไปหาโลกตามหา โลกรอ ที่เราไม่เคยได้พบเจอจะได้กันหน่อยเร็ว Yeah. เอามือขึ้นกันหน่อยเร็ว ตบมือ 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 ตบมือสุดยอดนะตบมือ ตบมือตบมือตบมือ ไปเจอชีวิต ด้วยกัน ครั้งเดียวขอแค่ครั้งเดียว ตัวแค่ใบเดียวเดียวเดียวคงไม่เจอกับโลกใหม่ ทิ้งทั้งหัวใจข้ามไปพบเรื่องราวใหม่เดินออกไปหาโลกตามหาโลกรอ ที่เราไม่เคยครั้งเดียวขอแค่ครั้งเดียวเดียวเดียวตัวแค่ใบเดียวเดียวเดียวคงไม่เจอกับโลกใหม่ ขอไป หัวใจข้ามไปพบเรื่องราวใหม่เดินออกไปหาโลกตามหาโลกรอ เราไม่เคย ขอบมากเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยวันนี้นะทุกคนโอ้โหเต้นกันได้นะฮะ
ร้องได้ช่วยกันเนอะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครับผม Yeah yeah ขอเสียงหน่อยเร็ว วันเดียวที่เลิกกัน ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า รู้ว่าเลิกกัน เจ็บมันปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่า แค่เธอทิ้งไป ก็นับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้น ไป วันเดียวที่เนิ่นนาน เธอ คนที่รักมาสอนทุกอย่างให้ฉันได้รู้จักกับความรักนะ เธอคนที่รักจะสอนให้เจ็บและทิ้งให้ต้องเจ็บอย่างนี้ แค่อยากรู้อีกนานไหม ว่าจะผ่านไปสักทีพร้อมกันนะครับวันเดียวที่ ยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า รู้ว่าเลิกกันมันเจ็บมันปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่า แค่เธอทิ้งไป ก็นับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้น ไป วันเดียวที่นานนาน ว่าแต่ละคืน ของเวลา ก็ช้าและเนิ่นนานที่เดินไปว่าไง อยากรู้อีกนานไหมกว่าจะผ่านไปสักทีอีกครั้งหนึ่งวันเดียวที่เลิกกันยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า รู้ว่าเลิกกัน เจ็บมันปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่า แค่เธอ ทิ้งไป ความรักเราอยากให้มันได้ผ่านพ้น ไป วันเดียวที่นานนาน อยากจะรู้ อีกนานไหม ว่าจะผ่านไปสักที พร้อมกัน วันเดียวที่เลิกกันยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเลิกกันมันเจ็บมันปวดร้าวมันทนอยู่ใจของฉันมันว่างเปล่า แค่เธอไม่ทิ้งไป ความรักเราอยากให้มันได้ผ่านพ้น ไป วันเดียวที่นานนาน วันเดียวก็เคย วันเดียวนะฮะ กลับบ้านไปเย็นนี้นะฮะ เข้า www.truemusic.com นะครับ แล้วก็ search หาว่าวันเดียวหรือว่าหาเพลงทั้ง 4 คนได้นะฮะ แล้วก็โหลดนะฮะ แล้วช่วยเรานะฮะ
ใช่ครับฝากโปรเจกต์ One Ticket ด้วยนะครับ พวกเรามีหนังสั้นด้วยนะครับใครดูแลยกมือขึ้นหน่อยครับ
โอ้โห ใครยังไม่ดูนี่ต้องรีบกลับไปดูนะครับ
ใช่ครับ
ไม่แต่เราต้องเช็คก่อนว่าเขาดูจริงเราต้องถามว่าดูที่ไหน ที่ไหนดูที่ไหนดูที่ไหน
เขาบอกว่าดูอยู่บ้านฮะเขาเปิดคอมดูฮะ
เราเล่นมา3เพลงแล้วนะแล้วเพลง
เพลงสุดท้ายแล้วอยากให้โยกโยกกันหน่อยนะฮะ
ครับใช่ครับเพลงสุดท้ายคือเพลงเกตของผมนะครับ อยากให้โยกตามนะครับ แต่ วันนี้พิเศษหน่อยนะครับ เห็นทุกคนแบบเปลี่ยนดนตรีแบบหลายอย่างเลยวันนี้อยากลองแบบร้องเพลงเกตแบบช้าๆให้ฟังดูว่า
แหม คืออยากจะหล่อมากว่างั้นมา
ไม่ผมไม่ต้องอยากหล่อผมหล่ออยู่แล้ว
วันนี้ผมยกให้คุณมาหนึ่งนะฮะโอเค
เจ็บจริง เหมือนโดนภาษีไม่มีลดหย่อนแล้วเธอจะเก็บหรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าที่คนคนหนึ่งที่ตาย เจ็บเจ็บจริง เหมือนมีมือถือแต่โทรไม่ได้แล้วเธอจะเก็บหรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าว่าการที่เธอทิ้งกัน ฉันละสา รักจริงหวังจริงกันเลยทุ่มทรัพย์ มั่นใจได้เลยว่าเอา วิ่งชนผ่อนดาวขึ้นไปให้รู้สู้กับคำว่ารักและอนาคต กูมันเข้าไปกี่รายไม่สน ต้องมีคอนโดไว้เก็บ ต้องมีเพื่อนฝูงที่เป็นเซเลบ เก็บเงินเพื่อผ่อนรถที่เธอถูกใจ และแล้วความรักก็เป็นมันเธอดันมาทิ้งให้ปวดร้าวนี่คนนะครับไม่ใช่รองเท้าเอา แล้วทิ้งเลย เหมือนโดนภาษีไม่มีลดหย่อนแล้วเธอจะเก็บหรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าที่คนคนหนึ่งแทบตาย เจ็บจริง เหมือนมีมือถือแต่โทรไม่ได้แล้วเธอจะเก็บหรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าว่าการที่เธอทิ้งกัน ฉันน่ะสาหัส สามที่เขาทำเพื่อใครไม่รู้ รู้เพียงคนอกสามสอง ฉันทำเพื่อเธอไปจนหมดกับบอกคำเดียวว่าให้เธอไปหมดใจ และแล้วความรัก เธอดันมาทิ้ง ปวดร้าว นี่คนนะครับไม่ใช่กระเป๋า เอาดัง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  ไม่มีรถก่อนแล้วเธอจะเก็บหรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าที่คนคนนั้น เจ็บจริง เหมือนมีมือถือแต่โทรไม่ได้แล้วเธอจะเก็บหรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าว่าการที่เธอทิ้งกัน
ขอเสียงหน่อยเร็ว
ไม่มีรถ เจ็บ โว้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  มีมือถือแต่โทรไม่ได้แล้วเธอจะเก็ตหรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าว่าการที่เธอทิ้งกัน ฉันอุตส่าห์ แล้วเธอจะเก็ต ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้ มันมากๆ
ใจเย็น
โอ้ย
ใจเย็นนะใจเย็น calm down
หรือยังคะหนุ่มๆไหวไหม
แรงดีไม่มีตกใช่ไหม
มาครับ ครับผม
อ๋อหมดเลยเพลงแรกนี่แอบเซ็กซี่กันทุกคนเลยอ่ะ
เออไม่เหตุผลที่เขาต้องใส่เสื้อให้อ่ะอยู่ตรงกลางเลยค่ะเหตุผลที่เขาต้องใส่เสื้อสีขาวเพราะว่าที่เขาว่าเอาชุดไป mix and match กับเราใช่ไหมเออ
จริงๆเราลดโลกร้อนนะเรา
อ๋อ
ใส่น้อยชิ้นนะครับเป็นการรณรงค์ลดโลกร้อน เรารณรงค์ให้ผู้หญิงใส่น้อย
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้างหน้าถอดเสื้อมาเลยละกันใช่ไหม
อ่ะไม่เมื่อกี้นี่พี่ๆข้างหน้านี่เขาบอกว่าน้อยกว่านี้ได้ไหมน้อยชิ้นกว่านี้ได้ไหม
เออ
ไม่จะบอกได้
เบนถอดได้เพราะว่านี่ค่ะเบนชูให้ดูหน่อย
ผมว่าทุกคนคงไม่อยากเห็นย่ามาเลเซียของผม
งั้นหุบกลับไปหุบกลับไปเดี๋ยวนี้
ย่ามาเลเซีย
ชอบอ่ะ ไม่เพราะว่าหนุ่มๆนะคะเขาเนี่ยเอาเสื้อผ้าไปอยู่ในโซน Mix and Match ของเราด้วยนะในโซนการ์ดมีเทรนด์นั่นเองนะคะให้พูดถึงสไตล์การแต่งตัวหน่อยว่าทำยังไงแต่งตัวให้ไงไม่ตกเทรนด์
โอ้โหไม่ให้ตกเทรน
ไล่มาทีละคนเลย
คือเรื่องราวของเสื้อ4ตัวนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวานตอนประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะฮะ
ครับ
อ๋อเที่ยงคืนแล้วไปซ้อมวงที่ RCA ฮะแล้วก็คุยกันว่าเองพรุ่งนี้จะแต่งตัวยังไงดีอะไรเงี้ยเต้ก็บอกว่า ว่าลืมเลยอ่ะลืมได้ไงอ่ะน้ำแข็งก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ปัญหาแข็งเดินเข้าเซเว่นเลยฮะ ออกมาปุ๊บนี่ไงเสื้อตาห่าน โอเคฮะก็เนี่ยแหละครับผมที่มา
อ๋อเป็นนี้มาทำกันเองนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ก็ดีนะเข้ากับคอนเซ็ปต์งานเรา Greenpeace ลด่โลกร้อนนะคะ
ใช
งั้นสุดท้ายให้หนุ่มฝากอะไรถึงงานนี้ขึ้นมาของเราหน่อยตอน Greenpeace หน่อยที่รักโลกกันหน่อยละกัน
ครับ อ่ะ
ทุกคนเลยก็ได้ครับทุกคนเลยก็ได้ครับ
เอาคนที่ดูเป็นวิชาการที่สุดนะฮะต้องใส่แว่นนะฮะ ก็คุณนะฮะ
ได้ครับแล้วก็ตอนนี้ก็รู้ๆอยู่ครับว่า โลกเรานี่ร้อนเหลือเกินนะครับแต่หลายคนก็น่าจะเห็น เหงื่อเราเต็มตัว คือโลกเรามันร้อนขึ้นทุกวันนี่หน้าหนาวนะครับเดือนธันวานี่หน้าหนาวเราก็ยังไม่รู้สึกว่าเราหนาวสักแค่ไหนนะครับก็เราก็ต้องมาช่วยกันนะครับช่วยกันรักษาโลกให้มันไม่ร้อนไปกว่านี้หรือว่าให้มันแย่ไปกว่านี้ครับก็
อ่า
อย่างผมนะครับก็จะมีวิธีง่ายๆนะครับประหยัดไฟครับใช่ครับก็
ค่ะ อ่า
ใช้ไฟอย่างจำเป็นที่สุดครับ
ดวงไหนไม่ใช้ก็ปิดซะ
ใช่ครับ
นะคะ
ผมก็มีวิธีของผมเหมือนกันนะฮะ
ยังไงครับ
ทำไงก็ปัญหา ขอไม่นะครับ
เขา
ปัญหาโลกร้อนนะครับก็อาจจะมีสาเหตุมาจากเรื่องของน้ำด้วย
ครับ
ผมก็พยายามแบบลดการใช้น้ำโดยการ อาบน้ำวันละครั้ง
อันนี้ออกแนว
บอกทำไมผมไม่อาบน้ำครับผม
แฟนคลับบอกไม่อาบน้ำไม่วันหลังอย่าโกหกเขารู้ตัวจริงว่าบอกไม่อาบน้ำเออนะอ่ะคนหนุ่มๆคนอื่นเหรอคะ
อันนี้ออกแนว สกปรกอ่ะ
สำหรับผมนะครับวิธีลดโลกร้อนก็คือใช้ถุงอย่างผ้าครับ
อะไรนะ
ใช้ถุงผ้า
ใช้ถุงอย่างเดียว
กำกวมนะคุณ
ถุงพลาสติกไหมครับ
ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก
ก็ ใช่ครับใช้ถุงพลาสติกถ้ามีความจำเป็นต้องใช้ถุงพลาสติกจริงๆเนี่ย
อ่า
ก็คือจะไม่ทิ้งเลยใช้หลายครั้งครับถุงนึงใช้
เอาละ
ก็คือเอามาวนใช้ใหม่ได้อะไร
ทำไมฟังดูมันกำกวม
กำกวมมากเลยฮะ
ถุงเนี่ยถุงอะไรเนี่ย
ถุงพลาสติกครับ
อ๋อถุงพลาสติกนะ
ใช้หลายๆครั้ง
นี่เขาใช้ถุงผ้ากันแล้ว
ไม่หมายถึงในความจำเป็นที่แบบเราได้ถุงพลาสติกมาไง
ความจำเป็นบางอย่างใช่ไหมถ้าเราต้องใช้ถุงพลาสติก
โอเค เป็นจะมีอะไร
แล้วหนุ่มเบน
เขาไปหมดแล้วอ๋อ
เอาคิดมาอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ไม่ก็รู้สึกว่านะฮะโลกก็ร้อนวันนะฮะแล้ววัน
ค่ะ
ครับ
ออก โอ้
อ่ะ
ผมครับพอมาเล่นคอนเสิร์ตนะฮะก็เริ่มรู้สึกว่าทำไมโลกมันร้อนขึ้นมากตอนนี้ร้อนขึ้นมากเลยทำไมรู้ไหม
ครับ
เพราะมันอบอุ่นกับทุกคนเลยวันนี้
โอ้ย
อุ่นอกโอเคเอาพอแล้วครับผม
เออนะ ก็เป็นวิธีลดโลกร้อนกันต่อไป
แล้วฝากไว้นิดนึง เมื่อกี้นี้หนุ่มๆเนี่ยเขาเอาเสื้อผ้าไปอยู่ตรงไหนคะเสื้อผ้าของน้องๆ Just Be Trend ที่ไป Mix and Match มีนำเสื้อผ้า
อยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงเป็นโซนบูธตรง
มาโชว์ด้วย
ตรงนู้น
นู้นนะครับใช่ครับเดินไปดูกันได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนคลับก็ไปดูกันได้
ไปดูได้ ใช่อ่ะสุดท้ายฝากผลงานหน่อยละกันครับหนุ่มๆครับ
ครับผมก็เริ่มจากผมเลยแล้วกันซิงเกิลแรกของโปรเจกต์นี้แล้วก็เป็นซิงเกิลล่าสุดของผมนะครับชื่อเพลงวันเดียวนะครับผมก็ติดตามฟังเพลงดู MV ได้แล้วนะครับเข้าไปช่วยเพิ่มยอดวิวให้เราด้วยนะฮะก็ฝากด้วยนะครับดาวน์โหลดอย่างถูกกฎหมายนะฮะ
ครับ
ใช่
ครับ
เพลงที่2โปรเจกต์นะครับเป็นเพลงของผมเองครับและเป็นเพลงแรกในชีวิตของผมเลยครับ ชื่อนี้นะครับ On the way กำลังเดินทางมานะความรักนะครับใช่ครับ
นี่ไม่ต้อง search แล้วฮะชื่อยาวนะ
ชื่อ ฮะ search โปเต้ก็น่าจะขึ้นมาครับ ฮัลโหล
โอ้โห
ก็นั่นแหละครับไป search ดู MV ดูฟังเพลงกันได้ใน YouTube เลยครับ
ครับ
ค่ะ อ่ะหนุ่มเบนจามิน
อ๋อโอเค
อ๋อ
ได้ฟังก็สำหรับผมนะครับก็เพลง Get นะครับที่ได้ฟังไปแล้วเมื่อกี้นะครับเป็นเพลงในโปรเจกต์ One Way Ticket เช่นกันครับก็ฝากด้วยครับเป็นเพลงอกหักที่สนุกสนุกเพลงหนึ่งแล้วก็ฝากหนังสั้นของพวกเราที่บินกันไปถ่ายถึงญี่ปุ่นเลยครับแล้วก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยครับทุกคนครับ
โอ้โหน่ารักจริง
หนุ่มคนสุดท้ายของเรา
ครับผมก็ฝากเพลงที่นะครับผมเพิ่งวันนี้ธันวาคมนะฮะฮัลโหล
ค่ะ
ก็ฝากด้วย ฮัลโหล ครับผมนะฮัลโหลฮัลโหลฮะก็ทิกเอาอีกรอบหนึ่งแล้วกันฮะ Ticket นะฮะปล่อยวันที่3ธันวาคมนะฮัลโหล
วันที่3 ธันวาคม
พอแล้วเดี๋ยวฮะไม่พูดละ พูดเล่นก็ได้แหละครับเพลง Ticket ขอบคุณครับ
ขอบคุณวันนี้ขอบคุณหนุ่มๆด้วย
นะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งอย่าง
ยัง ครับผม
ฮัลโหล
พอแล้ว
หนังสั้นครับหนังสั้น One Way Ticket นะครับเป็นหนังเขาเรียกว่าหนังแนวเพื่อชีวิตดราม่าแต่เป็นเพื่อชีวิตวัยรุ่นนะครับใช่ครับเพราะว่าหนังสั้นจะเล่าถึงเรื่องความฝันแล้วก็ความเขาเรียกครับเหมือนสิ่งที่วัยรุ่นสมัยนี้เขาคิดอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นความคิดที่สะท้อนออกมาในหนังนะครับ
ครับ ครับ
ก็ติดตามได้ครับที่ youtube.com/onewayticketboy ครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณหนุ่มๆมากเลยนะคะเดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณเอฟเอ็มมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ด้านนู้นเลยครับ
อากรี๊ดส่งหน่อยสิกรี๊ดส่งศิลปินหน่อย
เดี๋ยวเขาตามไปส่งกันข้างล่าง
และอย่าใจร้ายที่ศิลปินไปปุ๊บออก